สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนัสสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ โรคที่หลายๆคนเป็นอยู่นะครับ ขอบอกเลยอากาศอย่างเงี้ยสามารถเป็นสโตรกได้ง่ายนะครับ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบได้ง่าย เส้นเลือด หลอดเลือดหัวใจ ตีบตันได้ง่ายท่านผู้ชม เป็นเพราะ ปัจจัยหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่โจจะมาคุยวันนี้นะครับ เป็นคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ห่างจากบ้านโจประมาณกิโลกว่านี่แหละท่านผู้ชม นะครับ อยู่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็คือผมไปเยี่ยมคุณแม่นะครับ เดือนกุมภาผมไปนะนอนติดเตียง ลุกนั่งไม่ได้นะ เดือน เดือนมีนา เดือนมีนาคมนะ ลุกนั่งได้นะครับ เป็นชั่วโมงเลย เดือนเมษา นะครับ เดือนเมษาท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบว่า ผมไปหรอผมยังแปลกใจนะ เขาจะมีไม้แบบ คือ ไม้จับอะมีราวจับด้วยนะครับ ราวคู่นะ ราวจับสำหรับการเดินนะครับ เอาละวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ คุณแม่ประสิทธิ์นะท่านผู้ชมที่อยู่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดหนองทุ่มนี้แหละท่านผู้ชม เอาละนะครับ อันนี้โจก็จะมาคุยหรือว่าคุณแม่เนี่ยนะครับ เขาเป็นเส้นเลือดตีบนะครับ ก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยครึ่งซีกเลยนะครับ โรคเบาหวานไม่มี นะครับ แต่ด้วยการที่ฉีดคุณวัก สามเข็มไข้หวัดใหญ่ไปเข็มหนึ่งแถมเลยแถมท้าย เป็นยังไง น็อกไงครับ น็อกเลยตายครึ่งหนึ่งเลยนะครับ คุณแม่ก็คือข้างขวาเขามีปัญหานะครับ ก็ปากปากเบี้ยว ปากบิดปากเบี้ยว พูดจาไม่ชัดเจน นะครับ อันนี้เนี่ยแง่แง่อยู่แล้ว กล้ามเนื้ออ่อนแรงอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก เพราะฉะนั้นนะครับในการที่ผมจะติดตามดูคุณแม่ไปทุกๆเดือนเนี่ย คงไม่ใช่เรื่องของน่าเบื่อนะท่านผู้ชม เป็นการติดตามผลนะครับ ตราบใดก็แล้วแต่ที่โจทำงานเนี่ย โจก็จะติดตามผลนะครับว่าเป็นอย่างไร เพราะการในการใช้สมุนไพรเนี่ย ผมต้องการเอามาบำบัดคุณแม่จริง ๆนะครับ คือคุณแม่เขาไปฉีดคุณวัคซีนนะนะ สามเข็ม เข็มที่สี่คือเข็มไข้หวัดใหญ่ นะครับ น็อกเลยตายครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็เข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดมหาสารคาม ก็ เข้าไปได้ หกเจ็ด วันก็ส่งกลับมาที่บ้าน คือเขาอยากมาดูแลกันที่บ้านนะท่านผู้ชมอยู่โรงพยาบาลมันก็ไม่คืบหน้านะครับการใช้จ่ายต่างๆการเที่ยวไปดูการไปเฝ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับต้องหาเช้ากินค่ำ นะครับและอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมหลังจากมาอยู่บ้านในเดือนกุมภานะผมไปเยี่ยมเดือนมีนาผมก็ไปเยี่ยม เดือนเมษาผมก็ไปเยี่ยมนะครับวันนี้เป็นเดือนของเดือนเมษาที่ผมจะลงรายละเอียดของคุณแม่นะครับก็เป็นการถ่ายทอดนะครับได้รู้เลยว่าคุณแม่ก็สามารถมานั่งคุยกับผมได้ก็ลูกสาวเขาก็จะอุ้มมาดูนะครับ อันนี้ก็คือว่าผมก็เห็นราวนะนะครับเดือนพฤษภาจะเป็นเดือนที่ผมจะถ่าย การเดินของเขาดีกว่าในการใช้ชีวิตเวลาอยู่คนเดียวก็ทำยังไงนะครับเขาช่วยเหลือตัวเองยังไงดีกว่านะครับจากคนที่ตายครึ่งหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกเนี่ยนะครับด้วยการฉีดคุณวัคสามเข็มนะครับฉีดวัคอ่าฉีดไอ้นะไอ้ไข้หวัดใหญ่เข็มหนึ่งนี่เป็นการฉีดวัคซีนไงท่านผู้ชม และนะครับอันนี้คือ คุณแม่มีพฤติกรรมในการกินเหล้า เช้าเป๊กเย็นเป๊กผมไม่รู้ว่าเป๊กเล็กเป๊กใหญ่แค่ไหนนะนะครับแล้วก็กินข้าวตามเนี่ยมันสามารถทำให้นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณฉีดคุณวัคเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นสโตรกได้เลยนะครับครึ่งซีกได้เลย กล้ามเนื้ออ่อนแรงปากบิดปากเบี้ยวพูดจาไม่ชัดเจนนะครับเอาละวันนี้นะครับโจก็จะพาท่านไปชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรตก ตกขาดบกพร่องยังไงโจก็ต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมอ่ะเราก็จะไปดูคุณแม่เลยนะครับ คือคุณแม่เขาเนี่ยชอบกินเนื้อวัวอยู่นะสมัยก่อนนะครับกินลาบกินก้อยก็ปกติเพราะฉะนั้นไขมันในเลือดของเราเนี่ยมันมีองค์ประกอบท่านผู้ชมมันทำให้เลือดเนี่ยเกิดการแข็งตัวและคุณแม่สามารถที่จะตายครึ่งหนึ่งอัมพาตอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกได้เลยเนื่องจากคุณฉีดสามเข็มคุณวัคซีนไงครับ นะโอเคติดตามชมเลยครับปิ๊ง ท่านผู้ชมเราก็จะมาดูคุณแม่ประสิทธิ์นะครับ คุณแม่ประสิทธิ์ก็จะเป็นเดือนนี้ก็จะเป็น เดือนที่เมษาที่โจต้องมา อาสอบถามอาการเดือนละครั้งดีกว่าเนาะมาบ่อยๆมันก็ น่าเบื่อ <laughs> นะครับดูสีหน้าท่าทางของคุณแม่แล้วนะครับหน้าตาก็โอเคสดชื่น ทีนี้โจจะถามเบื้องต้นว่านะครับ แขนคุณแม่นี่บางครั้งรู้สึกเจ็บใช่ไหม บางครั้งรู้สึกเจ็บอันนี้แขนก็อุ่นนะท่านผู้ชมอุณหภูมิในร่างกายนี่ก็อุ่น หน้านี้หน้าเมษายนนี้ก็คือ นั่นเหมือนกันก็คือร้อนอากาศร้อนแต่ว่าบอกได้เลยว่า แม่บางครั้งนี่มันเป็นยังไงตรงแขนนี่รู้สึกเจ็บไหมบางครั้ง
เจ็บอยู่
อ๋อเจ็บอยู่แต่บางครั้งก็ไม่เจ็บ
จ้ะ
อ๋อทีนี้ไอ้ขาเหมือนกันไหม
การเมืองทางไหนนักเอาไม่กี่ที่เขากะ แค่กี้กัน
อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะ
อืมแค่กี้กันเย็บอยู่หันละจ้ะ
โอ้บางครั้งก็เจ็บท่านผู้ชมอันนี้เราก็มามามาดูคุณแม่นะครับซึ่งเขาเป็น อ่าอัมพาตซีกนะครับเอซีกซีกทางขวามือนะครับผมเราก็จะดูแลกันต่อไปนะครับโจก็จะเอาชาสมุนไพรตำรับชาหินฟ้าแลบมาให้คุณแม่นะครับเดือนละครั้งก็พอ นะครับ
มาสุดที่ไหน
<laughs> เอาบอกบอกแฟนใหม่เลยคุณแม่อะไร
คุณแม่ชื่อสิทธิ์
นามสกุล
สุเทวี
อ่าตำบล เจ็ดตำบลบ่อใหญ่
ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบารบือจังหวัดมหาสารคาม
โอเคนะครับอันนี้ก็คือคุณแม่เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะท่านผู้ชมโจก็จะมาดูดูตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาอันนี้เดือนที่สามแล้วที่โจให้อ่าชาตำรับชาหินฟ้าแลบนะครับมาช่วยแต่บางครั้งเนี่ยนะเดือนนี้เดือนนี้เริ่มจะมีรู้สึกว่าเจ็บเป็นบางครั้งครับเพราะว่าคนคนที่เป็นเนี้ยถ้าข้างใดข้างนะจะไม่จะไม่รู้สึกเจ็บแต่เดี๋ยวนี้นั่งได้เป็นชั่วโมงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ได้เป็นชั่วโมงก็ก็เลยมาถ่ายท่านได้รับชมว่าผมมาอัปเดตทีละนะครับว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับณตอนนี้นะครับก็จะดูแลไป นะครับผม ติดตามอาการว่าเออขาเขาเป็นยังไงท่านผู้ชมก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่าขาก็ไอ้ฝ่าเท้านี่ก็อุ่นนะ ก็อุ่นแล้วก็มีบางครั้งที่เราจะกระดิกไหมแม่
มันอันเป็นนิ้วนิ้วละ
มันเป็นกระดิกอ๋อโอเคโอเคแต่โจบอกคุณแม่ไว้ว่าประมาณเดือนนะครับเดือนมิถุนาเนี่ยผมว่าอาจจะมีอะไรดีๆขึ้นมาบ้างก็รู้สึกว่าครั้งเนี่ยเจ็บแล้วนะครับขาเนี่ยอ่า
อืม
ผมแขนนี่ก็จะบางครั้งที่เก็บแต่ว่าสามเดือนมาเนี่ยใต้จักรเขาเนี่ยใต้เขาเนี่ยอ่ารู้เจ็บนะครับเวลาเขาลูกๆเขาอ่าพยุง
เป็นไปยุ่งมันเป็นเอาไปความขังไม่อย่างนั้น
อ๋อ
แต่เป็นข้ามเก็บปะเนี่ย
อ๋อเจ็บอยู่เหมือนกันใช่ไหมแม่อ๋อพอดีแขนเขาบอกว่าถ้าแขนนะบางครั้งมันไปโดนไม้โดนอะไรเขารู้สึกเจ็บท่านผู้ชม
เก็บ
เพราะว่าข้างที่มีปัญหาเนี่ยส่วนมากมันจะไม่เจ็บ นะครับแรกๆนั้นจะไม่เจ็บเลยพอหลังจากตอนนั้นมาก็จะเจ็บนะครับอันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับมีความรู้สึกแล้วนะครับโจก็จะจับดูได้ว่าอุ่นอุ่นไหมนะครับจับผมจะเอามือ อันนี้อันนี้อุ่นกว่าอันนี้ก็เย็นนิดนึงนะครับแต่ว่าก็อุ่นอุ่นอุ่น อุ่นใกล้ๆเคียงกันนะครับนี่อีกอย่างหนึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ร้อนด้วยนะครับ ก็เลยถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าคุณแม่ประสิทธิ์นะครับมีการพัฒนาเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นแขนไม่ว่าจะเป็นขานะครับ เอาแม่แม่ลองลองกำเด้ลองกำเด้กำเนี่ยกำตัวเนี้ย
ไม่ได้
ได้ไหมไม่ได้ อ่าไม่ได้นะไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวถ้าแม่เดินได้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะพัฒนาไปเองนะครับ ขาจะดีกว่าแขนก่อนนะครับ ขานี่จะดีดีเร็วก่อน ขานี่จะเดินได้ส่วนแขนเนี่ยค่อยพัฒนาไปอีกทีนะครับ เป็นอ่าขานี่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ ตั้งแต่อุ้งเชิงกรานมาเลยนะท่านผู้ชมมันก็จะช่วยส่วนแขนเนี่ยก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นเอ็นนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะครับ โจก็เลย มาเยี่ยมคุณแม่เนาะ นะครับ คุณแม่ประสิทธิ์ คุณแม่ประสิทธิ์อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
หกสิบเต็ม หกสิบ
หกสิบแปดแล้วใช่ไหมอ๋อหกสิบแปดแล้วเนาะไม่เป็นไรถามลูกถามเต้าแต่ว่าเราก็มานะครับ
แปด
ให้คุณแม่ทบทวนตัวเอง
อืม
อืม ทบทวนตัวเองว่าเป็นยังไง อันนี้อันนี้นั่งบ่อยไหมแบบนี้นั่งบ่อยไหม นั่งบ่อยเนาะ
มันนอนได้อยู่
อ๋อ อ๋อนั่งนั่งนานๆได้
มาจ้าเจ๊จะ
ตั้งแต่เดือนมีนาที่เรามาหาเนาะแม่เนาะเอ่อจนมาถึงเดือนนี้
แต่ถ้าว่าจะจากนอนตอนนั้นล่ะ
อ่าฮะครับครับ เนาะ นอนหลับดีไหม
นอนนอนได้อยู่
นอนหลับอยู่
อืม
มีไหมบางครั้งที่แบบมันปวดตั้งแต่ ตั้งแต่ก้นเรามานี่มีไหม
บ่มี
ไม่มีเลย
มีปวดเลย
ไม่มีปวด
ตั้งแต่กี้ไปพี่กัน
แม่แม่แม่รู้สึกว่าถ้าถ้าหยิกตรงก้นนี้จะเจ็บไหม
เฮ็ดได้มิเนี่ยเฮ็ดได้มิเฮ็ดได้มือนั่น
อ๋อนั่นอยู่อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะ
เนี่ย เนี่ยดัง
ครับ
ดังอยู่เก็บเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดจังซี่ก็
อ๋อครับครับครับผมครับ
ดัง ดังให้ว่ายันกดเป็นไปแผลแม่ยันมีไปแผล
อ๋อย่านย่านมีแผลกดทับอ่าเขากลัวมีแผลกดทับท่านผู้ชมอันนี้โจก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า
นี่เลยเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเป็นเฮ็ดแบบนี้ยัน
อ๋อคุณแม่ต้องทำแบบนั้น มีมีมีนอนตะแคงด้าน ด้านนู้นมีไหมบ่อยไหม
มี
มีนอนตะแคงด้านนี้มีไหม
มี
อ๋อสลับกันโอเค วันนี้เราก็มาดูความเคลื่อนไหวของของ
แต่แพงยันแม่กดเป็ดกดตับตับน่ะ
ของคุณแม่ อ่าฮะ
ยันจุดเป็ดกดตับยันเป็นกดตับ
อ๋อเขากลัวเป็นกดทับกลัวเป็นแผลกดทับ
แข็ง ถ้าเป็นนะก็เป็นเปียกดตับเสีย
อ๋อครับผม อ๋อ เอาล่ะเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็มาพูดมาคุยกันนะครับโจก็จะได้กลับไปทำงานต่อนะครับผม อันนี้บ้านก็ห่างกันประมาณกิโลกว่าก็ถือว่ามาเยี่ยมกันมาเยี่ยมมาเยือนแฟนคลับเขาถามหาว่าคุณแม่ประสิทธิ์เป็นยังไงบ้าง ยังไงเราก็ต้องมา <laughs> ยังไงเราก็ต้องมาดูนะครับ แต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ใบหน้าสีใบหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีอ่าผ่องใสขึ้นนะครับนะครับ มีน้ำมีนวลขึ้นเดี๋ยวโจก็จะมีคลิป เดือนมีนากับเดือนเมษาดูด้วยประชันกันว่าเป็นยังไง ในช่วงที่ แต่บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่ามือเขาเนี่ยไปเกี่ยวกับอะไรบางอย่างเนี่ยรู้สึกเจ็บเหมือนกันขาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ มิถุนายนนี้อาจจะได้มีข่าวดีบ้างว่าขาแม่อาจจะพอขยับเขยื้อนได้
แบบบางอย่างยังไปยังนั่นยังไป
เออก็เดินไปเดินมานี่แหละก็ก็เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมีอันนี้แล้วนะนะครับ อันนี้ราวไม้ไผ่นะครับ ผม ราวไม้ไผ่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ก็เดินได้ฝังแน่นๆหน่อยนะ โอเคครับแม่ขอให้คุณแม่นะครับ อ่าดีวันดีคืนแล้วก็ได้หายที่ที่สุดนะครับ จะได้ทำงานต่อไป
จ้ะ
นะครับ สวัสดีครับ
จ้ะ
อ่าครับผมครับ
มีไหม
เอาละท่านผู้ชมเราก็ได้ฟังแล้วนะครับว่าอ่าเป็นการพูดคุยแบบสบายๆนะครับ ไม่มีพิธีรีตองอะไรที่มากมายท่านผู้ชม ในการที่เราจะต้องมาดูแลกันดูแลคุณแม่ประสิทธิ์เนาะที่อยู่อ่าตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านน้องอ่าน้องน้องฝนนะครับเขาก็เลยให้โจเนี่ยดูแลแต่โจก็ต้องสืบก่อนนะครับว่าประวัติเขา มีพฤติกรรมในการกินแบบไหนนะครับ และในการฉีดคุณวัคเนี่ยวัคซีนเนี่ยนะกี่เข็มนะครับไข้หวัดใหญ่กี่เข็มนะครับ ตามมาด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะนะครับ สารพิษที่เขามาฉีดให้เราเนี่ยท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ทำลายเออผมจะพูดกับประชาชนทั่วไปเลยนะกับแฟนคลับด้วยว่า หลายๆคนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยฉีดกันนะครับแต่สำหรับโจนะเข็มเดียวผมก็ไม่เอานะ ไม่เอาเลยนะครับว่าสมุนไพรที่อยู่ในสวนผมเนี่ยสามารถบำบัดได้ท่านผู้ชม โรคที่พวกคุณกลัวกันเนี่ยมัน มันกิ๊บกิ๊บอะนะครับใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วไปนะครับและอีกอย่างหนึ่ง อ่าอย่างน้ำส้มสายชูเนี่ยที่ผมอ่าโด่งดังนะครับเกี่ยวกับการสายชูนะครับติดโควิดกันอย่างนั้นอย่างนี้ท่านผู้ชมแต่ว่านะครับ เราก็ได้พูดให้คุยให้เป็นความรู้ผมก็สูญเสียนะสูญเสียทั้งเพื่อนที่ฉีดคุณวักไปแล้วเนี่ยสองเข็มเนี่ยก็ตายนอนตายแก่แดเลยท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็คือ ติดคุณโคเนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วให้ดมน้ำส้มสายชูเขาก็ไม่เอากินน้ำส้มสายชูเขาก็ไม่เอาสุดท้ายก็ไปนะครับกลับบ้านเก่าผมเสียบุตรคนที่รู้จักกันกับผมดิบดีเนี่ย ไปสองคนนะ นะครับ อีกคนหนึ่งคือคือชินฉีดคุณวักเนี่ยนะครับฉีดคุณวัคซีนเนี่ยตายเลยนะครับสองเข็มนอนตาย แล้วก็ฉีดได้สองวันนะนะตายอันนั้นคือเชื้อมันแรงมาก แล้วก็อีกคนหนึ่ง นะครับ ก็ทำงานนะครับอยู่ ในกรุงเทพนะครับแถวดอนดอนเมือง บ้านอยู่แถวนนทบุรีเนี่ยก็ทำงานเพลงด้วยกันแต่ก่อนผมทำงานเพลงไง แล้วทีนี้ก็อ่าเราบอกแล้วก็ไม่เชื่อนะครับก็หัวเราะผมอีกต่างหาก แล้วก็ได้ตายจากไปนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่า ผมเสียบุคคลที่รู้จักนะสองคน ที่รู้จักจริงๆนะ นะครับแต่แฟนคลับผมเนี่ยเยอะมากมายหลายคนที่ตายนะครับ นะครับแล้วก็ตายด้วยตายด้วยคนที่ทำว่าอ่าตายด้วยคนที่มาพูดคลิปเนี่ยง่ายๆก็มีนะครับติดคุณโคแต่บอกให้ไปกินเหล้าขาวเงี้ยท่านผู้ชมเป็นโรคตับต่อเลยตับแข็งเลย แล้วคนที่ออกนะยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมนะ นะครับก็มีก็มีเหมือนกันเอาละผมก็มาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าการที่เราจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมต้องเชื่อด้วยเหตุผล และเชื่อด้วยการติดตามผลอย่างที่ของผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีหลักฐานมีข้อมูลของคนไข้ของแฟนคลับแต่ละคนนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นใบตรวจทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นการไปเยี่ยมเยือนถึงบ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแล แต่ละคนมีโรคที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นนะครับในการที่โจและก็ป๋าจุ๋ยที่จะไปกันเนี่ยนะครับมันหลายจังหวัด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บางคนเนี่ย นอนติดเตียง มาสองปีนะครับคุณแม่แสวงเนี่ยที่อยู่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเนี่ยนะครับ นอนติดเตียงสองปีเป็นเส้นเลือดตีบนะครับ และเป็นเบาหวานด้วย นอนติดเตียงสองปีเลยนะนะครับลิ้นแข็งอะไรพวกนี้นะ กินชาบำบัดหินฟ้าแลบเพียงสองวันท่านเอเพียงเจ็ดวันท่านผู้ชม เดินได้เลย นะครับเดินได้แต่ว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นก็คือการเดินนะครับถึงจะมีอ่ามีมีไม้สี่ขายังไงก็แล้วแต่แต่มันก็จะช่วยอย่างหนึ่งเผื่อเราล้มลงนะครับคนเรามันไม่แน่ นะครับ กินเจ็ดวันก็สามารถเดินได้ท่านผู้ชม พอๆกับพี่วันเลยเนาะ นะครับอันนี้โจก็จะได้ไปเยี่ยมนะครับคุณแม่แสวงที่อยู่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะท่านผู้ชมโปรแกรมหน้าโจกับจะไปกับป๋าจุ๋ยนะครับสงกรานต์เสร็จก่อนผมทำผ้าป่าเสร็จก่อนนะครับวันที่สิบห้าเนี่ยผ้าป่าที่โรงเรียนบ้านบ่อใหญ่ท่านผู้ชมแฟนคลับ ไปเจอโจที่นั่นได้เลยนะ นะครับผม โอเคนะครับ โจก็ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ได้ช่วยเหลือแฟนคลับ และก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เป็นแฟนคลับโจ และก็ทั้งรู้จักและก็ไม่รู้จักเกิดจากการแนะนำด้วยนะครับ ทำงานด้วยใจจริงนะครับ เราจะเห็นคุณแม่ประสิทธิ์เดินในอนาคตนะครับ อาจจะประมาณเดือน เดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ จะเดินได้แค่ดีแค่ไหน ก็จะเป็นการเดินโจจะถ่ายท่านดูนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะครับ ของแท้ต้องคุยกับโจเท่านั้น โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม ชาบำบัด ตำรับชาหินฟ้าแลบ ฉัน ชะงัดนักแลครับ สิบอกใคร สวัสดีครับผม